สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมา เล่น กันอีกแล้ว ก็เล่นทุกวันนะครับ แต่ก็เก็บตังค์ซื้อโรนัลโด ก็ถ้าเกิดเสียงเบาก็ขออภัย เพราะว่ามันมันคนเสียงน้อย ก็ไม่ค่อยน้อยหรอกนะ อ่าเราก็เริ่มเปิดเกมกันเลยครับเราจะพากย์ไทย อี พี สองนะครับเราก็เปิดเกมมาโดนอะไรนะสกัดมาแล้วโดนไอ้นี่มาโอ้ย นี่ พักกัน เออใจเย็นนะครับศิลปะต้องใจเย็นๆ อ่าตอนนี้ครับ เออทีมเว ทีมอะไรก็ไม่รู้อะ เออก็เรียกว่าทีมอะไรดีอะ ก็ตอนนี้มันได้ได้บอลแล้วเราก็แซงบอลกันมันมาสกัดครับผมผมก็ต้อง สกัดขึ้นนี่นะเพื่อความล็อก ใครไม่ล็อกทำไม่ได้ เออเปิดเป็นนี้เฮ้ยขอบใจ เออจะพากเสียงนักเตะไปด้วยนะครับ ก็เข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เป็นประตูที่แบบขึ้นนำง่ายนะครับ ก็มันจะได้เคลียร์นะครับเออ ตอนแรกมันก็เปิดมาตอนนั้นผมก็รีบวิ่ง ไปนะครับแล้วผมก็วิ่งวิ่งวิ่ง ผมก็ได้บอลมาผมก็เปิดให้ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าประตูอยู่ฝั่งไหนลืม ลืมเลย ก็ขออภัยที่ลืมประตู <laughs> ก็อยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่โอเค ตั้งเป้าหมายเรียบร้อยนายรับผมใช้ไม่รับ นี่ครับนี่ตีบล็อกครับตีบล็อกตีบล็อก เตะทิ้งไปแล้วนะครับ เราเตะเอง ก็ถือว่าโง่พอสมควรเลยนะครับ ก็เราจะเริ่มแย่งบอลอีกทีแล้วเราจะไม่เน้น เราจะไม่เน้นเกียร์นะครับเราจะเน้นชนะ อ่าเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงมาแล้วยิง ก็ประตูรับได้เช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรอเปิดลูกต่อไปนะครับคือเสียง แบบไม่ตรงกับภาพก็ขอไป เออประตูได้บอลครับเลี้ยงเตะไปก็อย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวแย่งไอ้นี่นะครับมาแล้วมาแล้วดาวรุ่งดัง เตะกับหลัง เจนะครับเราก็ได้ไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นประตู แบบ ชโยนะครับ ก็รอถ้าเกิดพลาดไม่ดีก็คอมเมนต์ด่า อะไรก็ด่ามาเลยรับได้หมด เพราะว่าเราเป็นนักแคสเกมเราต้องปรับปรุง ปรับปรุง เออเราต้องปรับปรุงถ้าเราไม่ปรับปรุงเราก็จะทำไปฟรี ให้ผู้คนดู แบบไม่ดีไม่งาม มานั้นเราต้องแบบมีอะไรแก้ไข แก้ไขทุกอย่าง เออนี่เราก็จบครึ่งแรก ก็ ไลน์ก็เข้ากันอย่างสนุกสนาน ก็เป็นกลุ่ม อะไรอะกลุ่มพวก Minecraft นะครับ ที่ผมแบบ เข้าไป เพราะว่าผมเองก็เล่น Minecraft เหมือนกัน แต่ Minecraft ผมชอบเล่นกับคนอื่นแบบ มันจะเป็นอะไร อ๋อ เนี่ยมาเล่นผิดหมดเลยเหรอ ก็เป็นว่าเวรกรรม หรือว่ายิงฝั่งนู้น เอาเล่าเราเตะออกทำไม เออเอาเป็นว่าเราได้สองศูนย์แล้วนะครับ ก็เป็นอันดีงามนะครับ แต่เราก็ต้องแย่งบอล ประตูนั่งใช่อีกแล้ว เรามันได้ เราก็เตะเปิดขึ้นหน้าไปนะครับ แล้วเราก็เตะขึ้นแบบนี้ เทคนิคการเล่นของเด็กนะครับ ผมก็ผ่านชิ้นมือชิ้นตีน เป็นแบบนี้ ก็กลุ่มไมค้าก็เข้ามาดังกันเลยทีเดียวทำให้ผมไม่เห็นเลย ก็ขออภัยที่แบบ เออนะข้อความมันดังปุ๊บ แล้วมันแบบไม่เห็นตัวหนังสือก็ มันก็รีบเตะทิ้งเอาไม่ทิ้งไม่ทิ้งด้วยไม่ทิ้งก็ยิงนะ เฮ้ย โอ้โห ก็พลาดไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันดี ก็ถ้าเกิดจะดูคลิปซ้ำก็ทำเมนิเกตไม่ใช่ละ ต้องเปลี่ยนตัวถึง ก็ตัวนี้ก็ถือว่าย่ำแย่นะครับ เราก็ขอเปลี่ยนกับ เปลี่ยนกันเลยนะครับ แล้วอันนี้ก็เปลี่ยนกันกลับ เออ นี่นะครับ ก็ไปต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะ มันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติ แต่มันจะต้องขึ้นด้วย เลี้ยงบอลมาอย่างดิบดี สวยงาม แล้วก็ยิงอย่างมา โอ้โห ก็เป็นว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนตัวแน่นอนเลยครับ มันเปลี่ยน เทียสองเลย ก็ถือว่าดี ก็ไม่ได้ต้องรอครั้งต่อไป ก็ตอนนี้รอไปห้านาทีก็ไม่ได้ อะไรเลย ก็ยืนแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่า คันตา แล้วก็ได้บอลมาอีกแล้ว แล้วก็ยิง โอ้ย นั่นนะ เล่นหมดอะไรครับ อย่าเพิ่งครับ นี่เล่นบอลอยู่นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการแย่งบอลนะครับ เพื่อเป็นความกู้ศักดิ์ศรีเอาคืนนะเข้าหลังไปแล้วเราไม่ ประตูเราก็แบบโง่ครับ ประตูเราโง่แบบโคตรๆเลยนะครับ ก็ประตูโง่ก็ขออภัย ก็ขออภัยแทนประตูครับ ประตูมันเล่นไม่เก่งมันโง่เอง ประตูมันรับไม่ได้ไม่ดี ไม่งาม ก็กลุ่มไมครับก็ทักเข้ามากันเยอะแยะมากมาย ว่าอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้ดู เฮ้ยวิ่งวิ่งเพื่อแย่งบอล เพื่อแย่ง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  ก็ยืนอยู่จะจะหน้าก็แย่งไม่ได้นะครับถือว่าเป็นเกมนี้เป็นการบั๊กชนิดหนึ่งก็ถือว่าโง่จริงๆเลย ก็เข้าไปแล้วได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นประตูที่ดีงามก็ จะอัดคลิปทีละแมตช์ครับแมตช์ละ เออไม่ใช่ครับคลิปละแมตช์นะครับ DEAM League Soccer สำหรับวันนี้ เราก็ได้กู้ชีพมาได้ถึง ถึงเอ่ออันดับที่สองครับ ตอนนี้เราก็ เล่นจบไปแล้วมันหนึ่งนะครับก็เราขอจบคลิปเท่านี้เพื่อความบันเทิงใจ ก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจกด subscribe ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ